ช่องทางที่บางทีเรามาเรียนรู้ได้นะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะฮะแบบนี้
อันนี้อร่อยนะครับกินกับซีฟู้ด
เขาเรียกอะไรเอ่ย
กับปิ้ง
จับปิ้ง
ครับผม
อ๋อมันออกนิ่มๆใช่ไหม
ครับอร่อยมากกินหนึบๆกินกับซีฟู้ด
อ๋อกินน้ำหนึบ เคยมีประเภทหยิบเข้าปากบ้างไหม
ไม่มีครับ
<laughs> ชิมก่อน
ไม่กินของลูกค้าครับ
<laughs> น่ากินอ๋อก็ไม่กินกับลูกค้านะฮะล้อเล่นนะครับ โอ้นี่ครับอุ้ยเขาต้องใส่กระมังใหญ่
ใช่อ่ะ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าสุกไม่สุกนะครับต้องมีการเช็คด้วยนะถ้าไม่สุกก็กลับไปอีกรอบนึงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะเสียของเสียชื่อด้วยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ปูพวกเนี้ยถามว่ากินดิบได้ไหมก็กินได้นะฮะเหมือนกับซาซิมิอะไรทั่วไป แต่ว่าคนไทยชอบแบบกินสุกมากกว่านะฮะนี่ครับ
เพราะว่ามันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปญี่ปุ่นไม่มีนะครับซีฟู้ดต้องที่ชินเซ็นที่เดียวนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ อ๋อญี่ปุ่นไม่มีมีแต่วาซาบิแล้วก็ น้ำจิ้มซอสอะไรพวกนั้นนะฮะมันไม่ถูกปากคนไทยนะฮะ
ของเราจะมีสอง
แต่ที่นี่ มีสองแบบสองซอสนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีซอสอะไรบ้างนะครับ
มีพอนสึกับซีฟู้ด
คอนสึใช่ไหม
คอนสึ
คอนสึ
ครับผมกับซีฟู้ด
อ๋อ กับซีฟู้ดคอนสึคือน้ำจิ้มญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ซีฟู้ดก็น้ำจิ้มไทยผสมผสานกันอ๋อสองแบบแบบนี้นะฮะนี่ครับเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อยมากนะฮะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของ Shinsen Fish Market โดยตรงนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีส่วนผสมอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นซีฟู้ดเหมือนกันนะแต่ว่าเขาอาจจะมีการปรุงรสให้มันอร่อยนะครับต่างกันออกไปนะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะฮะตลาดสดๆนะครับที่นี่ครับ Shinsen Fish Market นะ
ถ่ายเลยครับ
อ๋อนี่ครับสุดยอดเลย โอ้โหเดี๋ยวนะนี่ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวพี่จะหนักนะฮะ <laughs> ถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้วกันนะครับโอ้โหสุด
ไม่เป็นไรครับ